ซอยจุเด้อจ้า หืม เนื้อสดมากเลยนะคะ มื้อนี้เป็นแจ่วเลือดเด้อค่ะ แจ่วเลือดนะคะ ค่ะ ซื้อมาโลหนึ่งค่ะ ซื้อเนื้อมาหนึ่งโล เนื้อสดๆเลยเด้อจ้าเด้อ ขอโทษขออภัยผู้เพิ่นบ่กินเนื้อกินดิบคือเก่านะคะเนาะ ของแซ่บอยู่กับคนมักค่ะ เมนูปอบอีกแล้วมามาค่ะ อืม ไปกินแซ่บๆนำกันสวรรค์พริกเนาะ เป็นตะหวานค่ะค่ะทุกคน ไปค่ะ ไปกินแซ่บๆ
สวัสดีค่ะ สวัสดีสุผู้สุคนมาพ้อกันอีกแล้วนะคะ ในช่องแม่โรสพาแซ่บค่ะ ซอยจุเด้อมื้อนี้เด้อ ซอยจุซอยจุ ขอโทษขออภัยผู้บ่กินเนื้อกินดิบเด้อค่ะเด้อ มาค่ะ แจ่วเลือดนะคะมื้อนี้เป็นแจ่วเลือด แจ่วใส่เลือดเด้อมื้อนี้เด้อ อืม อืม เนื้อสดมาก แซ่บ เนื้อสด ตับสด อืม พันเข้าไป เป็นแจ่วเลือด อืม สำลักเลยค่ะ อืม อืม พริก อืม เป็นนั่นเพิ่นเอิ้นอิหยังฮางผึ้งบ่ บ้านเราเอิ้นดอกจอกหรือฮางผึ้งประมาณนี้แหละ แจ่วเลือดแซ่บๆนะคะ อันนี้เอาลวกน้ำสะดุ้งสะดุ้งน้ำร้อนแล้วเด้อค่ะ สะดุ้งน้ำร้อนแล้วนะคะ อืม ซูชิ ของแซ่บเยอะเข้าโคตรมักเด้อค่ะเด้อ อืม เริ่ม เม่นหรือว่าสะระแหน่ อืม อืม เนื้อสดๆมา สดๆจากเขียงเลย อืม ผ้าขี้ริ้ว ตับ อืม ต้นหอม ผ้าขี้ริ้วพันตับ แซ่บ อันใบหมิ่นได้ดี ย่าเราตัดให้ มองนะ ตับสดสด
อืม เนื้อหั่นตอนบ่ใหญ่เลยค่ะ หั่นแบบพอดีพอดี อืม ตับไหม หวานหวาน สุดยอดเลย อืม อืม